นับเป็นเวลาเกือบสามทศวรรษ ที่สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ สถาบันเครือข่ายของกระทรวงอุตสาหกรรม ได้ร่วมเป็นกลไกสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศ ภายใต้บทบาทพันธมิตรด้านผลิตภาพ มุ่งนำพาบุคลากรและองค์กรไทย ก้าวสู่ความเป็นเลิศในระดับสากล ด้วยทักษะความรู้ นวัตกรรม และการส่งเสริมคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และเรายังคงยืนหยัดต่อเป้าหมาย มุ่งมั่นพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกความมุ่งมั่นในการดำเนินงานของสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ ถูกขับเคลื่อนภายใต้ ห้า พันธกิจประกอบด้วย สร้างความสามารถให้บุคลากรและองค์กร ยกระดับผลิตภาพของธุรกิจ สร้างความเข้มแข็งระบบนวัตกรรม สร้างความเชื่อถือในผลิตภัณฑ์และบริการของไทยด้วยคุณภาพ มีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนของประเทศไทย ผ่านการเพิ่มผลิตภาพ ในด้านบริการของสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ เรามุ่งเน้นถ่ายทอดความรู้ที่ครอบคลุมการพัฒนา การเพิ่มสมรรถนะ และการจัดการในทุกด้าน เริ่มตั้งแต่หลักการบริหารจัดการองค์กรแบบองค์รวม การออกแบบกลยุทธ์ การทำความเข้าใจลูกค้าและตลาด การพัฒนากระบวนการทำงานควบคู่กับการพัฒนาบุคลากร ตลอดจนแนวทางสร้างนวัตกรรม และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ที่เหมาะกับบริบทขององค์กร พร้อมด้วยการสร้างสมดุลในการดำเนินธุรกิจ เพื่อความยั่งยืนในอนาคต ผ่านบริการให้คำปรึกษาแนะนำ โดยวิทยากรที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญและมากด้วยประสบการณ์ บริการฝึกอบรมภายในองค์กร สามารถเลือกหลักสูตร เวลา และสถานที่ในการเรียนได้ด้วยตนเอง การฝึกอบรมระยะสั้น ซึ่งมีหลักสูตรให้เลือกกว่า หนึ่งร้อย หลักสูตร รวมถึงกิจกรรมสัมมนา ที่พร้อมอัปเดตเทรนด์ธุรกิจและความรู้ใหม่ๆ ครอบคลุมทุกมิติการบริหารจัดการและพัฒนาตนเอง กิจกรรมศึกษาดูงานและเรียนรู้ Best Practice จากหน่วยงานชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ สถาบันยังมีส่วนร่วมในการช่วยขับเคลื่อนและยกระดับผลิตภาพทั้งในระดับประเทศและระดับสากล ด้วยบริการงานวิจัยที่ออกแบบเพื่อตอบโจทย์ทั้งภาคธุรกิจหรือภาคอุตสาหกรรมที่มีบริบทแตกต่างกัน มุ่งตอบสนองความต้องการและการนำไปใช้ประโยชน์ กิจกรรมความร่วมมือทางวิชาการระหว่างประเทศ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ในระดับนานาชาติ นำไปสู่การเพิ่มผลิตภาพและช่วยเร่งรัดการพัฒนาทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก รางวัลคุณภาพแห่งชาติ รางวัลระดับ World Class ที่มีพื้นฐานด้านเทคนิคและกระบวนการตัดสินรางวัล เช่นเดียวกับรางวัลคุณภาพแห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกา หรือ The Malcolm Baldrige National Quality Award รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่ช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถทางการแข่งขัน และพัฒนาองค์กรไทยสู่ความเป็นเลิศอย่างรอบด้าน มาร่วมนิยามความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ พร้อมเอาชนะทุกความท้าทาย และก้าวเดินสู่อนาคตที่ยั่งยืนไปพร้อมกับเรา สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ สถาบันของคนไทย ที่พร้อมทำเพื่อองค์กรไทยอย่างแท้จริง Redefining Productivity for Sustainable Success.